สำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะครับมาดูกันนะฮะไพ่พระพิฆเนศอยากบอกอะไรสำหรับคนที่เกิดวันอังคารว้าวหน้าไพ่นี้ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะครับสำหรับคนที่เกิดวันอังคาร คนที่เกิดวันอังคารนะครับในสัปดาห์นี้บอกเลยพุธพฤหัสนี้นะช่วงนี้ท่านกำลังบอกว่า1ใครที่ต้องเขาเรียกว่าการทำงานช่วงนี้ต้องขยับตัวห้ามอยู่กับที่เพราะถ้าอยู่กับที่ปั๊บในเรื่องของการทำงานหรือว่าในเรื่องที่ตัวเองตกลงบางทีมันอาจจะช้าต้องทำการขยับตัวให้เยอะๆคำว่าขยับตัวแปลความหมายว่าใครที่มีการดิวกับลูกค้าไว้หรือคุยเรื่องของโปรเจกต์ไว้หรือเขาเรียกมีปัญหากับแฟนหรือทะเลาะกันนะครับองค์พระพิฆเนศบอกว่าให้พยายามขยับตัวออกไปแต่การไปนั้นต้องไปด้วยเหตุและผลเนี่ยสำคัญในสัปดาห์นี้ของคนที่เกิดวันอังคารครับมีเรื่องเกี่ยวกับเหตุและผลเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับห้ามใช้อารมณ์ต้องบอกเลยในสัปดาห์นี้ห้ามใช้อารมณ์ในการทำงานในการตัดสินใจเพราะว่ามันไม่ใช่ว่าสัปดาห์นี้เขาจะใจร้อนนะแต่ในห่วงช่วงนี้บางทีคุณมีการคิดอะไรหลายๆอย่าง มันมีการคิดหลายๆอย่างมาเลยส่งผลน่ะทำให้ตัวเราเวลาที่จะออกไปคุยหรือออกไปพูดเนี่ยมันเขาเรียกว่าอะไรไม่ได้มีการจัด priority นะครับไพ่กำลังพูดถึงในเรื่องของการจัดลำดับความคิดนะจัดลำดับ priority ในเรื่องของการทำงานเพราะมันจะมีเรื่องที่เข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับคนวันอังคารเยอะนะอาจจะต้องมีเรื่องที่เขาเรียกอะไรต้องมาพัวพันไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องเกี่ยวกับการตัดสินใจทั้งนั้นเลยนะครับในสัปดาห์นี้ แต่ในสัปดาห์หน้านะครับได้ไพ่ beginning นะขององค์พระพิฆเนศท่านกำลังบอกว่า อย่างน้อยในพฤหัสศุกร์เสาร์เนี่ยอาจจะมีเรื่องที่คุณต้องเครียดต้องกังวลให้พยายาม settle ตัวเองให้ดีนะสิ่งที่จะทำให้คุณเดินทางได้ดีมากที่สุดในเรื่องของการทำงานคือเรื่องของการมีสติครับแล้วก็พยายามทบทวนต่างๆกับปัญหาที่เกิดขึ้นหรือบางคนน่ะมีความรู้สึกที่เขาเรียกว่ามันอาจจะมีช่วง fail นะช่วง down ของคนที่เกิดวันอังคารไพ่กำลังบอกว่าเอาจริงๆนะพยายาม move on จากสิ่งที่เขาเรียกว่าอะไรสิ่งเก่าที่มันเป็นปัญหามันจะทำให้ตัวคุณนั้นน่ะเริ่มตั้งตัวและไปได้อาทิตย์หน้าเป็นอาทิตย์ที่ดีสำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะครับใครเตรียมวางแผนเกี่ยวกับลงทุนนะหรือใครที่จะ settle ดึงงานเดิมกลับขึ้นมาทำเนี่ยอาทิตย์หน้าถือว่าดีในอาทิตย์นี้เดี๋ยวหยุดก่อนนะครับ